ชมดอกบัวสวยๆค่ะ ทำไมมันช่างงามแบบนี้ ดอกบัวสวยงามมาก โอ้ยน้องแมว อันนี้มาชมสวนด้วยกัน น้องแมวด้วย อะไร ก็สวยไปหมด อันนี้ก็สวย <laughs> เดินเข้าหลังบ้าน ก็จะมีแต่สวยๆงามๆ นี่ก็สวย ดอกบัวสวยงามมาก มีผึ้งน้อยด้วย ผึ้งน้อย สวยจริงๆอ่ะปลาน้อย ปลา ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาหิวเหยื่อแล้ว ปลาน้อยเขาหิวเหยื่อแล้ว ปลาน้อยเล็กๆเยอะเลย โอ้ อยากกินอาหาร เมื่อเช้าก็ให้แล้ว แต่จะให้ไม่เยอะ จะให้พอประมาณ อ่างนี้ก็มี สวยงามมาก ก็จะมีปลาเล็กๆ ปลาปลา ปลาสวยๆ มันเขามีความสุขนะ อ่างเขาใหญ่มาก จะไม่ให้แออัด ดอกบัวสวยๆ วันนี้ได้บรรยากาศมากๆ อากาศร้อนๆ มานั่งอ่างบัว นั่งดูปลาตาลอยอยู่นี่ <laughs> นั่งขอบอ่างบัว ทำงานเสร็จก็ชมดอกไม้ไปด้วย ทำงานเสร็จแล้วก็เจริญหูเจริญตา ดูดอกไม้ กุหลาบสวยๆ ดอกเล็กๆ น่ารัก ความสุขของซิ้มอ้วน อันนี้คือดอกอีก อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ สวยงาม เขาจะดอกเป็นพุ่มเลย อันนี้กุหลาบกำลังแตกยอดออกดอกแล้วค่ะ สวยงาม ดอกดาวกระจาย มองมาไกลๆสวยงามมาก สวยงามตามธรรมชาติค่ะ บรรยากาศดีๆ อากาศจะร้อนนิดนึง ธรรมชาติสวยๆ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ค่ะ ชมดอกไม้สวยๆ ลมแรงๆ อากาศ อากาศจะกึ่งร้อนกึ่งหนาว โอ้กึ่งร้อนกึ่งเย็นเนาะ เพราะว่าจะมีลมด้วย ดอกไม้หกทิศหรือแปดทิศก็ไม่รู้นะ ปลูกไปก็ลืมชื่อไป บรรยากาศดีมากๆ ดอกพวงคามเขากำลังแก่ ดอกเขาจะสองชั้นนะ สวยงาม เสียดายที่เขาบานเร็วไปหน่อยเนาะ บานแป๊บเดียวเขาก็จะร่วง เวลาเขาออกพร้อมกันนี่สวยงามจริงๆ สวยงามมากๆ ให้ดู ให้ดูอีกครั้ง สวยงามไหมคะ ดอกบัวสวยๆ ชอบสิ่งไหนก็ปลูกสิ่งนั้นก็ได้ดังใจที่ต้องการ ขอบคุณนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ กับดอกไม้สวยๆ อะแอบดูน้องก่อนอาจจะเอ พูดหน่อยสิ <laughs> ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ วันนี้วันพระ ขอให้เจริญรุ่งเรือง คิดดีทำดี พูดดีเป็นสิ่งที่ดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ